สวัสดีครับใน CyberSafe Browsing episode นี้ครับเราจะมาดูวิธีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ลบข้อมูลครับการให้สิทธิ์อนุญาตของเว็บไซต์ต่างๆ ในการเข้าถึงกล้องถ่ายรูปนะครับไมโครโฟนเข้าถึงตำแหน่ง รวมไปถึงคุกกี้ข้อมูลต่างๆ ที่ถูกเก็บไว้ในเว็บไซต์ต่างๆ บนเบราว์เซอร์ GoogleChrome ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็จะมาล้างกันนะครับ วิธีการนะครับเราก็มาเปิด GoogleChrome กันเลย เลือกไปที่ด้านมุมบนขวามือเช่นเคยนะครับ การกำหนดค่าและควบคุม GoogleChrome ลงมาที่การตั้งค่านะครับทางด้านซ้ายมือครับ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เมนูตั้งการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับอ่าตัวนี้ครับจะมีดูสิทธิ์และข้อมูลที่จัดเก็บในเว็บไซต์คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านจะเจอตัวฟิลเตอร์ก่อนนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะฟิลเตอร์ตามอะไรนะครับ อันนี้ผมเลือกตามที่เข้าชมบ่อยสุดละกันนะครับ เสร็จปุ๊บครับ เราก็จะเห็นเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราได้ไปเข้าชมมานะครับ แล้วก็จะมีรายการว่ามีคุกกี้กี่รายการมีข้อมูลที่เก็บอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้างในนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเป็นเว็บไซต์ ไอ จี พี ไทยนะครับ ดอท โอ อาร์ จี ที่ผมได้ไปเที่ยวชมมา อยากจะรู้ว่ามีข้อมูลอะไรเก็บอยู่บ้าง และอยากจะล้างออกไป หรืออยากจะรู้ว่ามีสิทธิ์อะไรที่ผมได้อนุญาตไว้บ้างนะครับ อ่ะ คลิกเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยแตกย่อยเข้าไปอีก เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมีว่ามีการใช้ข้อมูลไปเท่าไหร่นะครับ เราสามารถคลิกลบข้อมูลได้ เมื่อคลิกลบข้อมูลนะครับ ระบบก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแสดงว่าเฮ้ยข้อมูลที่จะลบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเมื่อเรากดลบแล้วข้อมูลการล็อกอินหรือการเข้าสู่ระบบของเราเนี่ยก็จะถูกออกจากระบบนะครับ รวมถึงแท็บที่เปิดอยู่ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลออฟไลน์ถูกเก็บไว้ก็ถูกลบทั้งหมดเลยนะครับ และข้อมูลที่จะส่งผลต่อการโฆษณานะครับ ก็จะถูกลบออกด้วยเช่นกันนะผมลบไปเลย เสร็จปุ๊บนะครับไม่มีข้อมูลการใช้งานละนะครับ ต่อมาสิทธิ์ต่างๆครับ ในหน้าเว็บไซต์นี้นะครับที่ผมไปเที่ยวชมมาเนี่ยสิทธิ์ต่างๆเป็นอย่างไรนะะเรื่องของการเข้าถึงตำแหน่งก็คือให้ขอก่อนนะครับ เรื่องส่วนใหญ่เป็นขอก่อนอ่ะเรื่องของ JavaScript อนุญาตไว้แล้วนะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปเซตอะไรนะครับในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครเผลอไปเซตอะไรหรืออนุญาตอนุญาตไว้หมดเลยเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะกด reset สิทธิ์ได้นะครับหรือต้องการเปลี่ยนก็ได้นะครับ สมมติผมเผลอไปอนุญาตเข้าถึงตำแหน่งไว้นะครับ ผมบอกเฮ้ยผมไม่อนุญาตนะ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นการต้องขอก่อนนะครับ หรือจะบล็อกไปเลยก็ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเข้ามาบริหารจัดการนะครับ ข้อมูลที่ถูกจัดเก็บในหน้าเว็บไซต์ต่างๆ รวมถึงสิทธิ์การเข้าถึงต่างๆ ที่เว็บไซต์เนี่ยจะต้องขอเราก่อนนะครับ หรือเราเผลอไปอนุญาตแล้วจะเข้ามาจัดการอย่างไร เพื่อที่จะไปบล็อกมันนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคการใช้งานการตั้งค่าความปลอดภัยบน GoogleChrome ครับ